แค่เห็นแพ็กเกจราคาบอกเลย ต้องเป็นพันแน่นอน นี่นาฬิกาข้อมือสวยเท่ทันสมัยบอกเลย ตัวนี้เป็นการนาฬิกาข้อมือหนังแท้นะครับ กันน้ำได้ถึง 30 เมตร เขาการันตีมา บอกเลยดุดันทันสมัย เพราะอะไร ดูตัวเรียบหรู และก็ดุดัน ตัวเรือนไมล์เป็นสีดำออกสไตล์แบบหรูหราและดุดัน ส่วนตัวข้อสายรัดข้อมือนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเพราะเป็นหนังนะครับ ตัวนี้มันจะออกดูเรียบหรูขึ้นมา ใส่แล้วดูเท่ทันสมัย ไม่ตกเทรนด์แน่นอน ในราคาเพียงแค่หลักร้อย แต่เห็นแพ็กเกจแล้วราคาเป็นพัน แต่จริงๆลองไปดูที่ตะกร้านะครับ ราคานี้ให้มาพร้อมกับข้อมือให้กับคนที่เรารักก็ได้ หรือเราจะใส่เองก็ได้ มาพร้อมกับแพ็กเกจนะครับ กล่องเก็บอย่างดีเป็นหนังแท้นะครับ ทั้งตัวกล่องเก็บและตัวสายรัดตัวนี้ ถ้าสนใจในตะกร้าผมปักให้แล้วนะครับ หล่อๆเท่ๆ ต้องนาฬิกาข้อมือผู้ชายตัวนี้เลยครับ